ออฟฟี่ตอนนั้นคบผู้ชายนอกเหนือจากสามีแล้วนะออกมาคบผู้ชายนอกบ้านกี่คน
ประมาณสองคนคือคือเราแค่แค่แค่คุยกันเฉยๆค่ะคุยกับคนนั้นทีคนนี้ทีคุยไปเรื่อยเลยแต่ไม่ได้คบจริงจังเหมือนกับว่าเอามาเป็นตัวตั้งตัวตีว่าเอ้ยนี่คือแฟนใหม่ฉันนะอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่มีค่ะ
ประมาณสองคน แต่แน่ๆก็คือการทำร้ายจิตใจ และความเจ้าชู้ด้วย
มากๆค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแต่งงานแล้วแต่งงานงานแต่งนี่คือตอนนั้นทุกอย่าง
แต่งงานมี มี
perfect ไปหมดเลยค่ะ
อืม
เรามีลูกที่น่ารักมีทั้งหญิงและชายแล้วก็มีแฟนที่ เดินไปกับเราแล้วแล้วเราเป็นช้างเท้าหน้ายอมรับได้เลยว่าเราเป็นช้างเท้าหน้าแล้วเขาก็ดูแลเรา อีกทีหนึ่งคือมันเป็นอะไรที่มีความสุขและ happy มากงานก็มีมาเรื่อยๆเงินทองก็ไม่เคยขัดสนนู่นนี่นั่น พ่อแม่เราก็เลี้ยงดูอย่างดีทุกอย่าง perfect หมด
สมบูรณ์มาก
ใช่ค่ะแต่เรามีคนอื่น โดยการคือตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงสงกรานต์แล้วเราก็ทำงานมานานมาเยอะมากคือออฟจะเป็นคนทำงานทุกวัน ตั้งแต่ท้องอ่ะยันคลอดคลอดเสร็จอีกวันหนึ่งทำงานเลยค่ะ
โอ้
ถ่ายคลิปกันเลยกับพี่แพทเนี่ยเคยถ่ายพี่แพทณปภาเคยถ่ายกันในโรงพยาบาลเลยคือทำงานกันทุกวันไม่เคยหยุดไม่ค่อยมีเวลาใช้ตังค์แต่พอได้ไปเที่ยวเปิดโลกวันสงกรานต์นู่นนี่นั่นก็เริ่มไม่สนใจแฟนละ เริ่มมีคนอื่น
อืม
เริ่มแบบว่านอกใจเขาอย่างรุนแรงเลย
เรียกว่ามีชู้
ใช่ค่ะไม่กลับบ้านเลยนะคะไม่กลับบ้านเป็นเดือนเลย
เอ้ย
ไม่กลับบ้านเป็นเดือนเลย
ทั้งทั้งที่เรามี
ใช่ค่ะ
สามีและลูกอีกสามคนใช่ไหมครับ
แล้วสามีก็ยังรอเราอยู่ที่บ้านทุกวัน
เอ้ย
เขายังอยู่ที่บ้านตลอดเราโทรหาที่บ้านเราโทรหาพี่เลี้ยงแม่บ้านปุ๊บอยู่ไหนเขาก็ยังอยู่ที่บ้านแต่รู้ไหมคะหนูทำอะไรที่มากกว่านั้นอีก
คือ
หนูหงุดหงิดมากเพราะว่าเราเราไปจีบผู้ชายอีกคนนึงแล้วอยู่ดีๆเราโทรโทรหาโทรหาเขาว่าอยู่ไหนเขาบอกยังอยู่บ้านเราไล่เขาออกจากบ้านเลยค่ะ
อุ้ยแล้วไล่เขาทำไม
ก็ต้องการความเป็นส่วนตัวอยากจะบอกกับทุกคนว่าเราโสด ตอนนั้นคือเห็นแก่ตัวสุดๆอะค่ะแล้วสุดท้ายเขาก็กลับบ้านของเขาจริงๆ
อ๋อ
หลังจากนั้นเราแล้วก็พอเราเริ่มคิดได้เนี่ยมันก็สายไปละ เราได้ทำลายความรู้สึกและ
อืม
ชีวิตของเขาไปหมดแล้วถ้าวันนั้นออฟนั่งเข้าไปในใจของแฟนที่เป็นสามี คงเสียใจมากๆค่ะ
อืม
เสียใจที่สุดในชีวิตเลยค่ะ
ซึ่งซึ่งทุกวันนี้ก็ยังยังออกไปยังไม่กลับมาสามีเลิกกันแล้วใช่ไหม
เลิกกันแล้วค่ะแต่ก็ยังคุยกันอยู่แล้วก็ยังโชคดีที่ เขายังให้โอกาสเราในการที่แบบว่าคุยกันในหน้าที่ของพ่อกับแม่
อ่า
แล้วก็ยังพบเจอกันได้
อืม
แล้วก็ หนักสุดที่แบบรู้สึกดีมากๆแล้วแบบอยากจะก้มลงกราบเขาเลยคือ เขาอโหสิกรรมให้เรา